สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีในการซื้อสติกเกอร์ไลน์กันค่ะ ว่าเรานะคะจะต้องกดอะไรบ้างแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะไปซื้อสติกเกอร์ไลน์กันแล้วเราไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆนะคะอยู่ที่หน้าหลักแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยทำการเข้าแอปพลิเคชัน Line ของเรากันได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะเข้ามาใน Line ของเราแล้วนะก็จะมีตัวนี้เลยค่ะทุกคนเป็นหน้าหลักนะคะ ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวคำว่าบริการนะคะ จะมีคำว่าสติกเกอร์อยู่ค่ะ ให้เรากดเข้าไปได้เลย หลังจากที่เรานะคะกดเข้ามาแล้วนะคะ ในหน้านี้เนี่ยจะรวบรวมสติกเกอร์เอาไว้เยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์แนะนำนะคะ ที่ขายดีอยู่ตอนนี้ใน Line นะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะจะไปดูพวกการจัดอันดับนะคะ หรือว่าสติกเกอร์มาใหม่อะไรแบบนี้นะคะ แคมเปญที่เขามีอยู่อะไรแบบนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ แต่ว่าในวันนี้นะคะพลอยจะไปดูในหน้าแรกกันนะคะ แล้วก็เลือกดูเนาะว่ามีสติกเกอร์อันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบเราโดนใจนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะ ทุกคนนะอ่ะพลอยก็จะลองเลื่อนดูนะอ่ะสมมุตินะคะว่าพลอยเนี่ยมาชอบตัวนี้เลยค่ะทุกคนโมนานะคะทำงานอยู่แบบนี้นะคะ ทุกคนนะเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็สามารถกดดูแบบสติกเกอร์ได้นะคะ ว่าถ้าแบบเป็นสติกเกอร์ตัวใหญ่แล้วแบบน่ารักไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเขาก็จะไม่ได้มีรูปเคลื่อนไหวนะคะ แต่ว่าสติกเกอร์บางตัวเนี่ยก็จะมีรูปเคลื่อนไหวให้เราเห็นด้วยนะคะเดี๋ยวพลอยลองพาไปดูอันอื่นกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ ลองดูอันที่มีความเคลื่อนไหวนิดนึงอ่ะอย่างน้องอันนี้นะคะ สติกเกอร์น้องจะมีความเคลื่อนไหวค่ะ ก็แบบน่ารักน่ารักนะคะ เราสามารถกดดูได้แบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ ทีนี้ค่ะทุกคนเวลาที่เราอยากกดซื้อนะคะพออยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ค่ะ เขาจะมีชื่ออยู่ใช่ไหมอ่ะอย่างอันนี้นะคะ ชื่อต่ายไฮเปอร์นะคะทุกคนนะ โดยตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่าจำนวนเหรียญของเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆซึ่งอันนี้นะคะเหรียญของฉันเนี่ยคือพอเนี่ยมีอยู่ 25 เหรียญค่ะ แต่ว่าตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะคะเขาจะมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ 85 เหรียญนะคะ หรือราวๆ 59 บาทค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเหรียญของพลอยนะคะจะไม่พอนั่นเองนะ เวลาที่เรานะคะอยากซื้อสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าซื้อได้เลยค่ะทุกคนหลังจากที่เรากดซื้อนะคะเขาก็จะขึ้นโนว่าคุณเนี่ยมีเหรียญไม่เพียงพอนะคะ เราเนี่ยจำเป็นจะต้องไปซื้อเหรียญเพิ่มค่ะ เพื่อนๆก็กดคำว่าตกลงไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเขาจะพาเราเนี่ยมาสู่ในหน้าการซื้อเหรียญค่ะ ซึ่งอย่างอันนี้นะคะพอมีอยู่ 25 เหรียญนะ แต่ว่าราคาน้องเนี่ยก็คืออยู่ที่ 85 เหรียญเนาะพอก็จำเป็นจะต้องซื้อเหรียญเพิ่มค่ะ ซึ่งอย่างอันนี้พอก็ต้องซื้อประมาณ100เหรียญนะคะ ถึงจะพอเนาะพอก็อ่ะกดไปเลยนะคะ ที่ตัว 69 บาทนะคะเขาก็จะมีราคาบอก หลังจากที่เรานะคะกดไปแล้วนะคะเขาก็จะขึ้นมานะคะว่าโอเค ราคานะคะ 69 เหรียญนะคะ เราต้องการให้ตัดเลยไหมนะคะ ผ่านทาง App Store นะคะทุกคนนะอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะเลือกซื้อเลยนะคะ แล้วก็ผูกวิธีการชำระเงินไว้แล้วนะคะ ก็สามารถกดที่คำว่าซื้อได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดซื้อนะคะเขาเนี่ยก็จะไปหักเงินเรานะคะ เพื่อทำการซื้อจำนวนเหรียญมาให้เรานั่นเองนะคะ เราเนี่ยก็ นำเหรียญตัวนี้นะคะที่เราได้มาแล้วนะคะหน้าระบบเขาก็จะขึ้นแล้วค่ะว่าโอเคเหรียญเราเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นแล้วนะคะแล้วเราเนี่ยก็กลับไปหน้าที่พลอยบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ทำการกดซื้อได้เลยค่ะเพราะว่า coin ของเราหรือว่าเหรียญของเราเนี่ยพอแล้วนั่นเองนะคะทุกคนนะและเนี่ยนะคะก็เป็นวิธีนะในการซื้อนะคะสติกเกอร์ไลน์แบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากซื้อตามก็ทำตามวิธีที่พลอยบอกกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย